ร้อนมากเลยฉันไม่อยากอยู่ในขุมนรกแห่งนี้
ร้อนมากเลยอ่ะ
เราอยู่ในนรกกันแล้ว
โอ้ my god อยู่ในนรกโอ้
ร้อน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 
นี่พวกแกจะอยู่ในนรกก็อยู่กันไปนะฉันไม่อยู่แล้วในนรกเนี่ยฉันจะขึ้นสวรรค์ไปแล้ว
เฮ้ย แกมีอำนาจจะขึ้นสวรรค์ได้ไงโยมบาลขอให้แกลงนรก
ไปไหน
ฉันไม่สนฉันจะปีนขึ้นไปพวกแกก็อยู่ไปแล้วกันลาวาตรงเนี้ย
เฮ้ยคนอย่างแกไม่มีสิทธิ์ที่ขึ้นสวรรค์เจ้าต่อตอปิโดแกเด็กชั่ว
แกแหละชั่วกว่าแ
แน่คนเลว
กลอกข้อสอบเพื่อนแล้วแกก็แกล้งเพื่อน
ส่วนแกให้เพื่อนลอกข้อสอบ
ก็ฉันมีน้ำใจฉันไปละ
มีน้ำใจอะไรเพื่อนที่สูงเพราะแก
โอ้โห
รีบขึ้นมาเถอะมันไกล
นิสัยไม่ดีให้เพื่อนลอกข้อส้อบแล้วเพื่อนก็สอบตกอีกรอบนึงเพราะลอกข้อสอบแก
เย โอ้โหฉันเพิ่งรู้ว่าแกเป็นอย่างนี้นะจอต่อ
แล้ว
ถ้าแกสอบไม่ผ่านอะแกก็ไม่ต้องให้มันลอกนี่
จอมีโย
นี่แล้วแกไปซ้อนอะไรกับเขาล่ะเจ้าหมี
คนก็ตกไปทั่วเลย แกไปสอนอะไรอะหลบไป
ดีแก เดี๋ยวก็ตกหรอกเนี่ย ยะ กระโดดได้ด้วยเหรอทำได้ไงอ่ะ
ไหนยายขอลองบ้างทีว้าว
step step
ไหนไหนลองดิ
เอา
ว้าอ๋
step step
โอ้ดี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 ไอ้แกนี่ลงไปลงไปแกนี่แกนี่ดึงดึงดึงขา
อ
ดึงขาดึงขา
ไอ้บ้าแก
ต่อลง
ลงไป
ดึงขา
ไปต่อดึงขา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 
แกลงไปไอ้เจ้าคูบอดีอย่านะ
ดึงขาดึงขาดึงขา
นี่แน่ไปซะ
ไอ้เจ้าต่อตอร์ปิโดอะไรอ่ะฮะ
ว้าเอ้า
วายมี
ไม่มีต่อ
นี่แกกระโดดดีๆนี่มันก็กระโดดได้เนี่ยง่ายๆ
ว้ายอย่าอุ้ยอย่าอย่าอย่า
ไอ้รอด้วยรอหมีด้วย
เดี๋ยวยายไปเป็นเพื่อนเอง
ดึงขา
ครูบอดี้ข้างบนมันมีสวรรค์จริงๆไหมเนี่ยไม่ใช่แบบว่าขึ้นไปก็จะมีแต่นรกนะ
งั้นก็ลองขึ้นไปดูดิแต่ฉันไม่อยู่ที่นี่แน่ๆลองเสี่ยงดวงดูไหม
ก็ดูดิตรงเนี้ยก็จริงนะตรงนี้มีแต่ลาวาร้อนระอุมากเลยในนรกแห่งเนี้ย
โอเคไป
อ่ะงั้นเราไปดีกว่าเจ้าหมีไปเร็ว
ไปแล้วปีนปีนปีน
โอเค
ไปแล้วพวกเราไปพร้อมกัน
เราสามารถที่จะแกล้งผู้เล่นได้โดยการกด
ไปไปไป
E เหรอเพื่อให้ผู้เล่นลงไป
จะดึงใครอ่ะ
อ๋อมัน59 Robux เหรอขอลองได้ปะ
ลองกับใครคำถาม
ลองได้แต่ไม่ใช่ฉันก็บอก
ว้า ย
ไปแหละคนหนึ่ง
ผมน้ำหน้า
ลองเฉยๆอยากรู้เป็นยังไงคืออยากลองให้เพื่อนๆดูไงว่าถ้าเรากด
อิวเป็นลูกขนุนเลย
E แกล้งเพื่อนมันจะเป็นยังไงแต่ว่าเสีย Robux ไง
คำถามทำไมต้องฉัน
แกอยู่ข้างบนพอดีอ่ะ
อ๋อเกิดกับฉันใช่ไหมเนี่ย
ใช่นี่เจ้าหมีแกจะให้ฉันที่หนึ่งไหม
อย่าอย่าฉันถึงแล้ว
วิเดี๋ยวนะมันมี checkpoint พอดีอะโทษทีครูบอดี้
ว้าย
ว้ายอดเลยอดเลย
ใจร้ายว่ะพวกแก
นี่ครับขึ้นมาเราก็จะได้เจอ item ต่างๆแต่ว่าแจกฟรีปะลองดูนะอ๋อเสีย Robux ได้400เลยอันนี้คือบินขึ้นไปถึงเลย แล้วนี่ก็มีปืนแกล้งเพื่อน 419 ปืนเลเซอร์ อันนี้เป็นก้อนเมฆที่เพื่อนๆคุ้นกันอยู่แล้ว แล้วก็สปริงพวกนี้น่าจะเพิ่ม speed ความเร็วอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็ jetpack 599 Robux โอเค เราจะไม่ใช้นะครับ เราจะไปแบบธรรมดานี่แหละปึ๊บ
ไปแล้วโดดไปเป็นเพื่อนด้วยเจ้าต่อ
เฮ้ย ความเร็วในการปีนคูณ2 23 Robux เองโอ้ยเร็วขึ้นดิวู้
เฮ้ย
ไปเดี๋ยว
ทำไมแกปีนไวจังเลยอะยายยังอืดอยู่เลย
เฮ้ยมันถูกมากเลยเนี่ย ดูเจ้าหมีดิ
อะไรทำไมมีปัญหาอะไร
เฮ้ยมีเชือกจูงเจ้าหมีไหมแบบไต่ขึ้นไปอะไรอย่างเงี้ยพาเจ้าหมีอุ้มขึ้นไปอ่ะช่วยดันไหมเจ้าหมีอ่ะมาดันเจ้าหมีกันฮึบ
อ่ะดันเจ้าหมีเลย up and down เลยแกขึ้นไวอยู่แล้วเนี่ยดันไถเออนั่นแหละนั่นแหละเออเจ้าต่อ
ดันไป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 เออดันไปดันเจ้าหมีเออดันเจ้าหมีอยากรู้ว่าคูณ4เป็นยังไงขอลองได้ปะ
คุณสีเลยเหรอ
59 Robux ลองดูว้าวโอ้โห
โอ้ย
เฮ้ยอะไรไอ้ตัวประกอบขึ้นไปเร็วได้ยังไงอะ
เฮ้ยเดี๋ยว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 นรกอันนี้นรกสวรรค์
ไหน
ไปแล้วนะทุกคน <laughs> รีบไปแล้ว
โว้ย แซงไปแล้วไปอันนี้ยังไม่ถึงสวรรค์แน่เลยนี่มันเป็นดาวต่างๆนี่ไง
ไอ้ ชิวเฮ้ยตัวอะไรตัวอะไรเฮ้ยตกใจตกใจตกใจโอ้โหอยู่ดีจะพุ่งมาได้ไงเนี่ยฮะ
เด้ อยากโดนอีกรอบเหรอ
อะไรเฮ้ยพอแล้วมันเมื่อยนะมันเมื่อยนะว้าย
ไปไหนอะครูวดีเฮ้ยเดี๋ยวครูวดีอีกแล้ว
ตัวอะไรมันขึ้นไปอย่างกับสไปเดอร์แมนเลยเนี่ย
ครูวดีโทษทีมี checkpoint อีกข้างบน
แกต้องการจากฉันถามจริง
จริงๆแกต้องมา checkpoint ก่อนฉันค่อยแกล้งแกนะมันจะได้สนุกแต่ว่า <laughs> ตอนเนี้ยแกกระเด็นออกไปแล้วมา
สนุกแกนะตอนเนี้ยลำบากฉันเนี่ย
วู
โอ้โห
ถ้าแกจะไวขนาดนี้นะแกขึ้นไปก่อนคนเดียวเลยก็ได้นะยายยังอืดอยู่เลย
้ หรออยากเร็วป่ะคุณยาย
นะอยากมีวิธีชีวิตให้เพื่อนได้ด้วยเหรอเจ้าต่อเจ้าปิโย
ใช่มีวิธีซื้อให้เพื่อนได้โดยการ ไปเลย เนี่ยไปถึงก่อนเพื่อนเลยเนี่ย
เนี่ย ทีคนอื่นนะแกแกล้งตอน checkpoint ทีกับฉันนี่แกแกล้งระหว่างปีนทำไมทำเงี้ย
ฉันไม่รู้อ่ะเดี๋ยวฉันไปดูให้ว่า checkpoint มันมีเปล่าข้างบน
แปลว่าแกจะแกล้งฉันใช่ไหม
หรือว่า ไม่แกล้งนี่ฉันขึ้นมานี่มีคนปีนอยู่ตรงนี้แต่ฉันจะไม่ดึงเขาฉันจะขึ้นมาดูให้ก่อนนี่อ๋อไม่ไกล นี่ไงถึงแล้วอ๋อแล้วเมฆก็จะเปลี่ยนฉันยังไม่เห็นสวรรค์เลยข้างบนมีสวรรค์จริงไหมเนี่ย
แกคงไม่ได้ขึ้นสวรรค์ง่ายๆหรอกเจ้าต่อตอร์ปิโดแกมันคนชั่ว
อ๋อได้แกพูดอย่างนี้เหรอแกอยู่ไหน
อยู่ข้างล่างแกแน่จริงแกก็ลงมากดค่าข้างล่างดิ
ไหน ไหนไหนแกอยู่ไหน
ถ้าแกทำอะไรฉันฉันกดค่าทั้งหมดแต่อ๋อดีไม่ต้องมีใครขึ้นไปข้างบนน่ะ
งั้นไม่เอาก็ได้ไปดีกว่า
<laughs> ไปแล้วจ้า
อยู่ดีๆก็หาเรื่องกลับสู่นรกกันทั้งแก๊งเฉยเลยดูทำดิ
มันมีด้วยหรอกดแบบว่านิวเคลียร์อะไรเงี้ยไม่มีนี่
ลองดูป่ะล่ะ
ไหนอะฉันยังหาปุ่มไม่เจอเลยมันอยู่ไหน
อย่านะ
หา
อะ
เจ้าหมี
ป่ะล่ะลองดูป่ะล่ะ
อ๋อนี่ไง
ไม่เอาไม่เอา
ค่าทั้งหมดไม่เอาแหละอ๋อนี่ไงที่ผมมาปิด UI นะครับทุกคนก็คือจะได้ไม่รู้ว่าเราอยู่ตรงไหนแล้วแต่ว่าเอ้ยอันนี้อุปกรณ์ฟรีเหรอกดรับได้ปะคืออะไรอ๋อมันสุ่มมา นี่ครับปีนขึ้น auto ก็คือเราไม่ต้องกดก็ได้นี่กดคลิกเขาจะพาไปเองโว้สบายเลยเราไม่ต้องเลื่อนขึ้นเลื่อนลงเลยทุกคนเอ้ยแต่เหมือนเห็นข้างหน้าแล้วเฮ้ยข้างบนเหรออย่าบอกนะว่าถึงแล้วเนี่ยจริงปะเนี่ยอุ้ย
สงสัยจะใช่
นี่เหมือนสวรรค์แล้วดูดิมีอุปกรณ์เต็มเลยปืนฟรีปะเนี่ยโอเคเสีย Robux
อุปกรณ์อะไรอุปกรณ์ยันชีพเหรอเครื่องช่วยหายใจอะไรอย่างงี้ป่ะ
ความเร็วอะความเร็วได้ปะโอ้ความเร็วอืดอันนี้ความเร็วอืดระดับ1 reset ความเร็วก่อนได้ปะคือตอนนี้แบบ slow motion แล้วเนี่ยslow motion slow motion reset ความเร็วนี่ความเร็ว100ว้าวความเร็ว100นะครับอันนี้สามารถเปลี่ยนหน้าได้ นี่ นี่คือของฟรีอันนี้น่าจะใช้ดาวแลกแต้มเรามี182นี่ครับ182ซื้ออะไรได้บ้างมีดเหรอมีดซื้อไม่ได้นี่ซื้อเบอร์เกอร์ได้ถ้าอยากกินเบอร์เกอร์ก็ซื้อได้นะครับแต่ตอนนี้ต้องสะสมดาวถึงจะได้อาวุธนี้ที่มันเป็น Robux ด้วยหรือว่าจะเสีย Robux ก็ได้เราไม่เสียละกันนอกจากนั้นแล้วก็มีหมวกให้ฟรีใช่ไหมอันนี้มีหมวกให้ ลองใส่สักอันหนึ่งอันนี้ละกันนี่ได้แล้วเรียบร้อยแล้วก็มีเสื้อผ้าโอเค อ๋อมีประตูอุปสรรคด้วยในนี้คุณยาย
อ่ะใช่เหรอเอ๊ะ
นี่ลองเข้าไปดูมะ
ไหนมาดู
ว้าว
อุ้ยมีเส้นทางต่างๆเอาแล้วทำไมเป็นนรกอ่ะฉันไม่อยากลงนรก no
กลับ สวรรค์ไม่เอาแล้วกลับมาอยู่นรกอีกรอบเลยเป็นไงล่ะแก
เรา ไม่นะ
เข้าไหนดีอะคุณยาย
นี่อย่างเราใช่ไหมเข้าแบบง่ายๆดีกว่าเชื่อฉันเชื่อฉัน
เออระดับง่ายโอ้โห
ไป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 
โอ้เป็นแบบกระโดดเหรอเนี่ย
โอ้
ใช่ต้องกระโดดให้พ้นนะ
โอ้โห
up and down up and down นี่เนี่ยดูเห็นไหมดูความ
โอ้ โห
speed ของยายนี่ยายพ้นแล้วง่ายนิดเดียวเอง
โอ้โห โอ้โห frame rate ตกกระจายเนี่ยอะเข้าตรงนี้ดีกว่าเอออ๋อมันเป็น obby ให้เล่นเหรอเนี่ย
ยิ้ว ใช่มีให้เลือกหลายอันเลยแล้วแต่แกอยากจะเล่น
อ่ะลาวาเป็นไงลาวาลองดิอ๋อกระโดดเฉยๆวันนี้น่าจะยากอ๋อนั่นเขาบินไปเลย
โอ้ <laughs> ยากกว่าเมื่อกี้เยอะเลยอ่ะ
เออแต่พอกระโดดได้อยู่
ใช่ใช่ใช่แต่พื้นมันจิ๋วนะต้องระวังระวังเลย
ใช่
ถ้ากระโดดไม่ได้ฉันมีทางออก
คืออะไร
ฮะ
โดดลงมาเลยเอา
แกจะโดดลงไปแกกระโดดลงไปคนเดียวแล้วกันฉันไม่เอากับแกหรอกเจ้ย
ไม่เป็นไรฉันพกพรมพิเศษมาด้วย
อะไรอ่ะขี้โกงขี้โกง
เฮ้ย ฟรีเหรอโอ้ 419นะ
อะไรอ่ะ ฉันหยิบมันมาจาก ไม่หยิบมาจากเมื่อกี้นี้ไอ้ตรงที่เราขึ้นสวรรค์น่ะมันมีฉันเผลอไปหยิบมาใช่
เอาเหรอ ดีนะยังไม่ซื้อ โอเคไหนกลับยังไงนะฉันอยากไปขึ้นไปอันนี้ปึ๊บ
อ่า
อ๋อแล้วเราก็ไปหยิบได้ลืมเก็บเลยไหนอ่ะคูบอดิ
นี่นี่อันนี้นี่อุปกรณ์นี่เกียร์ฟรีเห็นไหม
โอ้เราไม่ต้องเสีย Robux อะดิ
ใช่คนที่เสีย Robux ก็อาจจะกรี๊ดนิดนึง
โอ้โหมีพรมฟ้รีด้วย
โอ นี่ไงฟรี
ได้แล้ว
วู้ มาตรงนี้ก็ได้เอ้ยมันมีให้ขึ้นมาอีกอะตรงนี้อะไรพีระมิดเหรอพีระมิดโอเคเฮ้ยขึ้นบันไดได้อีกตรงนี้ข้างบนจะมีอะไรหรือเปล่าเหมือนให้ขึ้นไปอีกอะเรื่อยๆเลยเฮ้ยนี่ไงข้างบนมีฟรีอีกโอ้โห
ของฟรีเพียบเลย
ใช่เนี่ยอันนี้เสียตังค์ปะ
โอ้อันนี้เสียแฮะ
เอออันนี้เสียแต่ว่าพรมฟรีดีนะไม่เสีย Robux ทุกคนเอาเป็นให้เพื่อนๆดูก่อนว่าเราขึ้นมาเราได้อันนี้แล้วเรากลับลงไปได้ปะโดยใช้อันเนี้ย
ได้ได้
ไหนลองดิ
ลงใช่ไหมอ่ะ
หรือว่าเรา warp นี่เรา warp ได้ปะไม่ได้ถ้าเกิดเราตายอ่ะลองดูนะเรา reset ดูเฮ้ยเสียงอะไรอ่ะอ๋อตกใจเลยว่าเสียงอะไร อย่าออกจากเกมคุณยังได้รางวัลอ่ะเดี๋ยวลองตายดูก่อน เกิดใหม่ก่อน ผม reset ปุ๊บอ้าวมันก็อยู่ข้างบนอยู่กับเจ้าหมี
เอาว่าไงพวก
แกขึ้นมาบนสวรรค์แล้วเหรอ
ใช่ฉันเป็นคนดีแล้ว
อ่ะโอเคทุกคนก็เราก็สามารถที่จะหยิบอุปกรณ์พวกนี้ได้นะใครอยากจะเล่นก็ไม่ต้องเติม Robux นะเนี่ย
เราจะไปฆ่าล้างเทพเจ้ากันเจ้าต่อตอร์ปิโด
ข้างบน เราต้องหาโพไซดอนก่อน
โพไซดอนเหรอ
นั่นอะไรอ่ะใต้น้ำปะ
ฉันพาไปไหมโพไซดอน
บนใต้น้ำปะ
ไม่ใช่ใต้น้ำอยู่รัชดาอ่ะ
นะ
ว้ายไม่ใช่ละอันนั้นละไปละ เฮ้ยไม่เล่นกับเจ้าหมีแล้วอะไรของมันก็ไม่รู้เนี่ย
หัวเขียวหัวแมงวันด้วยนะหัวเขียวเลยอะดูดิ
โอ้โห
โอเคทุกคนก็สำหรับวันนี้พวกเราพ้นจากนรกแล้วก็ขึ้นมาบนสวรรค์คือเทพเจ้าต้อนรับเรานะครับดีนะที่เราอ่ะ
มีหัวม่วงหัวม่วงด้วยดูดิ
ไปทำอะไรมา
ซอมบี้
แกเลิกเล่นเพ้นสีก่อน
มีอัปเดตมีหัวอัปเดต หัวเหลือง
แก
ว้ายเหลืองอ๋อยเลย นี่หัวเนื้อ
อืม
หัวชมพ
เจ้าหมี
ู
ขอร้องได้ปะคือช่องเราอ่ะไม่ควรที่จะเล่นอะไรเป็นแบบว่าติ๊งตองขนาดนี้ไหนเล่นบ้าง
หัวขาว
ใช่นะเอา
หัวชมพ
เอานั่นไง โอู้ยไม่เล่นมากเลยเจ้าต่อเอ้ย
ถามจริง พวกแกจริงจังกันบ้างไหมเนี่ยเดี๋ยวไปดูตรงนู้นมีสีอะไรบ้าง
มีหัวดำมีหัวดำ
เอา แกไปโดนระเบิดมาเหรอ
เป็น
มีหัวดำ
เจ้าหมีหัวดำขนาดนี้นะ
เป็น impostor ดีกว่า impostor ดีกว่า
เนี่ยฉันเป็น impostor
มีหัวแดง หัวน้ำเงิน
เลิกเถอะ
โอ้โห
ไปละทุกคนเลิกพอ ไร้สาระมากพวกเอง